เป็นไงแบงค์ไหวไหมรถเป็นอะไรอ่ะเสียเยอะหรือเปล่า
ไม่ได้ครับพี่สงสัยจะไปไม่ไหวจริงๆครับพี่
เหรอตกลงรถเสียเราไปไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับไปไม่ได้เลยครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับกำลังจะไปที่ชุมชนเกษตรกรทำนานาทองแต่พอดีรถเสียพอดีอ้าวพอดีมีรถอีแตนมาพอดีพี่รู้จักชุมชนเกษตรกรทำนานาทองไหม
รู้จักครับ ผมจะไปประชุมพอดีครับ
จะไปประชุมที่นั่นพอดีเลย
ประชุมพอดีแล้วครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นผมขอติดรถคันนี้ไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ครับ โอ้โชคดีพอดีเลยไป อันนี้ย่าไปทำอะไรครับเนี่ย
ให้โคครับโคครับ
แล้ววันนี้มีประชุมเหรอครับ
มีครับมีประชุม
อยู่ไกลไหมครับนั่นน่ะ
ก็ที่บ้านแบกตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนี่แหละครับที่เป็นชุมชนตัวอย่างในการที่ต่อสู้กับอุปสรรคและปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนไม่ว่าจะเป็นการตั้งโรงสีชุมชนเพื่อแก้ปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง การตั้งกลุ่มเลี้ยงโคกระบือกลุ่มปลูกหน่อไม้ฝรั่งกลุ่มทอผ้า กลุ่มทำถุงเท้ากลุ่มทำกระเป๋าโอ้ยนี่เองสาธยายไม่หมดนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมคงอยากรู้แล้วสิครับว่าชาวบ้านที่นี่เขาทำกันอย่างไรจึงรวมกลุ่มกันได้อย่างเหนียวแน่นขนาดนี้
ทำไมถึงได้ชื่อว่านาทองครับ
นาทอง คือเอาชื่อตำบลครับ
แล้วตำบลนี้มันมีที่มาว่าทำไมมันเป็นนาทองปลูกข้าวแล้วเป็นสีทองไปหมดทั้งทุ่งเลยหรือเปล่าครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เลยครับ <laughs> ผลผลิตดีไหมครับแถวนี้
ผลผลิตดีครับ ผลผลิตดี
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผลผลิตดีเลยได้ชื่อว่าเป็นนาทองด้วยนะครับ
ครับ
ครับอันนั้นคือเมื่อปี 2537 ใช่ไหมครับ ที่มารวมตัวกันตะกี้ที่
คือ
พ่อว่า
17 ครับ 17
17 ครับแล้วที่บอกว่ามีประกาศคณะปฏิวัติแล้วก็มีทางราชการให้มารวมตัวกันอีกทีนั่นปีพ.ศ.อะไรครับ
และ 2517
17 นะครับ
ครับ 17
ครับเริ่มจดทะเบียนเป็นกลุ่มเกษตรกร
ครับ
นาทอง
ครับก็พอดีมาทำนา
ครับ
แล้วก็เราได้ใช้น้ำ ชลประทานเขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็ มามีการทำได้ทั้งนาปีทั้งนาปรัง
ครับ
ทำได้ทั้งนาปีนาปรังแล้วก็ถือว่าข้าวในตำบลนาทองเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่ามันสองฤดูเนาะได้เยอะ
อืมได้เยอะกว่าแต่ก่อน
ครับได้แต่ก่อน
ครับ
ทีนี้ตอนนั้นกลุ่มเกษตรกรทำนาทองเนี่ย คือมีการส่งเสริมให้ปัจจัยการผลิต
ครับ
คือรวบรวมได้เงินหุ้นมาได้เงินทุนมาแล้วก็ไปซื้อปุ๋ยซื้อยา ปราบศัตรูพืชวัชพืช ให้กับสมาชิก
ครับ
ให้ในระบบสินเชื่อ คือสมาชิก
อืม
ทำนาเนี่ย ต้องการอะไรนี่ก็ให้แบบสินเชื่อ
ครับ
คือแต่ก่อนก็คือให้เงินครับ
ครับ
เคยให้เงินแต่ทีนี้เอาเงินไปแล้วใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์
อืม
ทีนี้ในฤดูที่จะเอาเงินส่งคืนนี้ไม่มี ทางคณะกรรมการชาวบ้านทุกคนที่เป็นสมาชิกชาวบ้านแหละก็เลยมาวางแผนกันว่าเอ๊ะ ถ้าให้เงินไปไม่ดีถ้าทำเกษตรเราต้องให้ปัจจัย
ครับ
เราต้องให้ปัจจัย
ก็คือไม่ให้เงินกู้แต่จะให้เป็นปัจจัยในการทำเกษตรกรรมแทนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้ก็หลังจากนั้นก็เลยมามีข้าวทำสองฤดูอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่ว่า เอ๊ะอย่างนั้นเราก็ มาดูแล้วมัน ถูกการเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง
ครับ
เอาแล้วเราเปรียบจากพ่อค้าคนกลางคือตอนนั้นก็ทำแล้วก็ต่างคนต่างขายต่างคนต่าง
ครับ ก็มีพ่อค้ามาซื้อข้าวกันในหมู่บ้านเราก็ต่างคนต่างขาย
หาตลาดเอง ครับ
ครับ
ครับ แต่ทีนี้ก็เลยว่าเอาอย่างนี้เรามารวม กัน เรามารวมกันเอารวมข้าว
ครับ
แล้วทีนี้เราก็มาเวลาเราเก็บเกี่ยวเราจะทำอะไรเราต้องประเมินข้อมูลก่อน ส่งเสริมไปต่อรองพ่อค้า
อืม
ตรงนี้แหละ
ครับ
เลยมาเกิดตรงนี้ พอมารวมขาย พอมารวมกันขายก็รู้สึกว่าจะได้ผล
ได้ราคาดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับสมมติว่าอย่างไปขายตัวคนเดียวนี่เขาให้กิโล5 บาท
ครับ
แต่ทีนี้ข้าวในองค์กรเราบอกเขาว่าเรามีข้าวอยู่ตรงนั้น200 ตันอย่างเงี้ย
ครับ
100 ตันอย่างนี้เขาก็จะมาให้เราเป็น5 บาท 20 ตังค์หรือ10 ตังค์อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ยังดีนะครับยังดี
อืม
ก็เลยมารวมกันตอนนั้นแล้วก็ ต่อมาก็เลยว่าเราก็มีเงินพอมีทุนหมุนเวียนอยู่เรานอกจากรวมซื้อขายแล้ว
ครับ
เรามาซื้อกันเองจะดีไหม
อืม
เราจะซื้อกันดีไหม
หมายถึงว่าเราไม่ได้ไปซื้อที่อื่นเรามาซื้อขายกันเอง
ครับ
ในหมู่บ้าน
ครับ
ครับ
เพื่อตอนซื้อนี่ ตอนแรกก็คิดว่าซื้อนี่คือเราลองดูว่าเราซื้อเองตาชั่งของเราเอง
อืม
คือการโกงตาชั่ง
ครับ
อีกอย่าง
ครับ
ก็เลยลองทำดู ก็พอมาลองทำดูแล้วก็รู้สึกว่าการโกงตาชั่งมีจริง
อ๋อ
มีจริง
ครับ
คือเรามีช่างเราก็ช่างแล้วเราก็ซื้อเอง
ครับ
เวลาเราไปขายแล้วมันจะต่างกันกับตาช่างเราเขา
อืม
ก็ถือว่าเขาโกงเรา
ครับ อืม
ทีนี้ก็ พอหลังจากนั้นมาที่จะมีโรงสีก็ทางคณะกรรมการกลุ่มกับชาวบ้าน
ครับ
ตัวผมเนี่ยก็คิดเองว่าเกษตรกรไทยเกษตรกรชาวนานี่ที่จะไปรอดเนี่ย ถ้าเราแค่เป็นผู้ผลิต แล้วเวลาเป็นผลิตแล้วก็มี หน้าที่ผลิตแล้วแต่คนที่จะมากำหนดซื้อเนี่ย
ครับ
ตั้งราคานี่ คนที่จะ เป็นคนเอาไปแปรรูปคนที่เอาไปส่งขายเนี่ย ยังเป็นคนอื่นอยู่อย่างเงี้ย โอกาสที่เราจะ อยู่รอดนี่ไม่ได้
ครับเขาก็เอากำไรไปหมดแต่เราก็ได้ถึงต้นทุนบ้างไม่ถึงต้นทุนบ้างแล้วแต่ราคาซื้อขายใช่ไหมครับที่คนอื่นกำหนด
ครับ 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 ครับ
มันไม่ได้สะท้อนราคาที่เราผลิตขึ้นมาว่าเรามีกำลังผลิตกี่คนใช้ปุ๋ยใช้นาใช้แรงอะไรเท่าไหร่ไม่ได้คิดจากตรงนั้นแต่คิดจากตลาดมาเลย
ครับ ครับ
ครับ ที่หมู่บ้านนี้ปลูกข้าวอะไรกันบ้างครับพันธุ์ข้าว
เป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลิกับกข6ครับข้าวเหนียวกข6ครับ
แล้ว โรงสีเนี่ยนะครับมันเกิดได้ตั้งแต่ปีไหนนะครับคุณพ่อ
ปี 41ครับ
ปี41
ครับเริ่มเข้าสู่โครงการ
ครับ ครับ เราต้องมีการรวมตัวยังไงก่อนถึงจะได้โรงสีมาครับเรามีการออมทรัพย์ภายในหมู่บ้านก่อนไหมหรือว่ายังไงครับ
คือการที่เรามีโรงสีคือกลุ่มเราก็มีสมาชิกอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับเท่าไหร่ครับตอนนั้นเมื่อปี 41
สมาชิกตอนปี 41นั้นก็มีประมาณ 300
โอ้โห300
กว่าแหละครับ
ครับ
ถึงแล้วครับช่วงนั้น ช่วงที่เราจะขอโครงการโรงสี
ครับ
ก็เลยมาเราก็มีสมาชิกอยู่แล้ว แล้วก็เงินทุนหมุนเวียนเราก็มีแต่ไม่มากแต่ก็พอทำได้
ครับ
ก็พอดีมามีโครงการ ซิปเนี่ยครับ
ครับ
กองทุนทางสังคมเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเขาให้ สนับสนุนองค์กรเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่
ถ้าองค์กรไหนมีการถ้าชุมชนไหนมีการรวมตัวอยู่แล้วองค์กรซิฟเนี่ยจะช่วยตังค์ให้อีกส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ครับ
ไอ้ความคิดที่จะตั้งโรงสีเนี่ยไปดูที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับหรือว่าเราคิดกันเองในหมู่บ้าน
แนวคิดตอนแรกก็คิดกันเองแหละครับในหมู่บ้านแต่ก็มีอยู่หลายโรงเหมือนกันคือคิดแล้วค่อยไปดู
ครับ
คือแนวคิดก็อย่างที่ผมว่า ก็ประชุมกันพูดคุยกันกับสมาชิกว่าเอ๊ะ ถ้าเรายังเป็นแค่ผู้ผิดเนี่ย
แย่แน่
แย่แน่เราต้องเป็นผู้ผิดและเป็นผู้แปรรูปเองแล้วก็เป็นผู้ขายเอง
<laughs> ครับ
จะได้ไหมเนี่ย
อืม
ก็เลยมาเห็นดีเห็นงามกันตรงนี้ว่ามันก็ต้องอย่างนั้นแหละถึงเราจะอยู่ได้ ก็พอตกลงกันได้ตรงนี้ก็ไปดูงานกัน
ไปดูที่ไหนกันครับ
ไปดูที่โรงสีชุมชน นาโซ่ จังหวัดยโสธร
อืม ที่เขาทำข้าวหอมมะลิที่ดังๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ครับที่ยโสธร
ที่ทำข้าวอินทรีย์ด้วยนะครับ
อ๋อทำข้าวอินทรีย์คือไม่ใช้สารเคมี
ครับ ไม่ใช่สารเคมีเลยนะครับ
อืมไปดูมาสนุกไหมครับตรงนั้นไปดูแล้วได้ความรู้อะไรบ้าง
ไปดูมา ก็ได้หลายอย่างอยู่ครับ ตั้งแต่เริ่มเห็นชาวบ้านเริ่มที่จะใช้ปัจจัยในหมู่บ้านเข้ามาทดแทนปุ๋ยเคมีในท้องตลาด
อืมครับ
เริ่มเห็นตั้งแต่การรักษาสิ่งแวดล้อม ของชุมชนนะครับ
ครับ
คือไม่ใช้ยาไม่ใช้สารเคมีเลย
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ทางกลุ่มเราก็ได้นำเข้ามาปรับปรุงให้กับสมาชิกพอสมควรอยู่ครับ
ครับพอไปดูตรงโน้นมาก็เริ่มจะคิดแล้วล่ะว่าในหมู่บ้านเราอยากจะตั้งโรงสีใช่ไหมครับ
ครับ
แรกทีเดียวเนี่ยคิดว่าจะสีเฉพาะใช้กันเองในหมู่บ้านหรือว่าคิดว่าจะสีแล้วส่งออกขายนอกหมู่บ้านด้วยครับ
ตอนแรกทีเดียวเนี่ยเราคือในชุมชนของหมู่บ้านมันจะมีโรงสีให้บริการสมาชิกอยู่นะครับ
ครับ
ทีนี้โรงสีขนาดใหญ่ของกลุ่มนี้จะทำเฉพาะเรื่องของธุรกิจอย่างเดียว คือสีขนาดได้40เกวียนต่อวันอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ที่พอรวมกลุ่มกันแล้วที่ปี41เนี่ยนะครับพอได้โรงสีมานี่ได้เป็นโรงสีขนาดใหญ่เลย
ครับ ได้โรงสีขนาดใหญ่เลย
ที่ชุมชนแห่งนี้เนี่ยผลิตข้าวได้ปีละเท่าไหร่กี่เกวียนครับ
ก็ ร่วม 20,000 เกวียนนะครับ
20,000 เกวียนทำสองครั้งครั้งละ 10,000เกวียน
ครับ ถ้า ครับประมาณนี้นะฮะ
อืมเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าไอ้โรงสีขนาดใหญ่เนี่ยมันก็เหมาะ
ครับผม
กับชุมชนแห่งนี้
คือในเขตชลประทานเนี่ยในเขตชลประทานมันจะมีอำเภอใกล้ๆเคียงอยู่2อำเภอคืออำเภอโกสุมพิสัยกับอำเภอเชียงยืนนะครับ
ครับ
ในเขตชลประทาน
ตลาดของชุมชนแห่งนี้เนี่ยไปขายกันที่ไหนยังไงครับ
ส่วนมากก็เป็นตลาดในชุมชนในเขตจังหวัดนะครับโรงเรียนบ้างโรงพยาบาลบ้าง แล้วก็
อืม
ในตัวจังหวัดขอนแก่นสารคามนะครับ
ครับ
เป็นตลาดข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าบางส่วน
ครับ
แล้วก็ออเดอร์หลักๆออเดอร์ใหญ่ก็มาจากจังหวัดปัตตานีก็มีที่จะซื้อไปทำเหล้าสาโทครับ
แล้วเขารู้ได้ไงจากปัตตานีว่าตรงนี้มีข้าวดีๆตรงนี้
คือคนชุมชนของเราลงไปปักหลักปักฐานอยู่ทางปัตตานีนะครับลงไปทำงานอยู่ที่นั่น
อ๋อ ครับก็เลยสั่งกลับมาว่าขอข้าวเท่านั้นเท่านี้เอาไป
ก็เลยสั่งกลับมา
ผลิต
เป็นสาโท
เหล้าสาโท
ครับผม
ครับ
แล้วก็ส่งไป40ตันประมาณ เขาเอาไปทดลองก่อน40ตันถ้าได้ผลยังไงเขาจะสั่งเป็นงวดเป็นงวดมาทีหลังนะครับ
ครับครับ แล้วตรงโรงสีเนี่ยเรามีการแบ่งเกรดข้าวแบ่งชนิดพันธุ์ข้าวอะไรไหมครับ
ตรงนี้เราก็แบ่งครับ
ครับแบ่งกันยังไงครับ
แบ่งเป็น5เกรดนะครับเรามีตั้งแต่
อืม
เกรด ข้าวต้น เป็นข้าวต้นข้าวหัก1หัก2หัก3แล้วก็ปลายข้าวครับ
ครับ ข้าวต้นนี้คือค่อนข้างจะเต็มเม็ด
ข้าวต้นนี่ไม่มีเม็ดหักเลยครับเต็มเม็ดหมดเต็มเม็ดเลย
อ๋อเต็มเม็ดเลย
100% ครับ
ครับ ข้าวต้นนี้ก็คือเกรดที่ดีที่สุด
เกรดที่ดีที่สุดครับ
ครับแล้วก็ถัดมาเป็นข้าว
ถัดมาก็เป็นข้าวหัก1หรือข้าว A1 นะครับ
หักหนึ่งนี่หมายถึงยังไงครับ
หัก1นี่เป็น ถ้าเราเรียกก็เป็นข้าว A1
ครับ
A1 พิเศษใช่ไหมครับ
หมายถึงว่าหักไม่กี่เปอร์เซ็นต์
เป็น
หักไม่กี่เปอร์เซ็นต์
หักไม่กี่เปอร์เซ็นต์ หักไม่เกิน 15% หรืออะไรนะครับ
หมายถึงว่ามีเม็ดเต็มเนี่ยถ้านับ100เม็ดเนี่ยจะมีเม็ดเต็ม85เม็ด
มี ครับผม
ขึ้นไป
ขึ้นไป
ครับแล้วก็มีเม็ดหักไม่เกิน15เม็ด
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีหัก2หัก3
ครับ
พวกนี้ค่อนข้างที่จะหักเยอะหน่อย
หักเยอะไปเรื่อยๆนะครับก็ราคาก็จะลงไปเรื่อย
หักเยอะไปเรื่อยๆราคาก็ลดลงลดลงไปเรื่อยๆจนถึงปลายข้าว
ๆครับ ปลายข้าวเนี่ยเราไปทำอะไรครับ
ปลายข้าวก็ขายให้ ผสมหัวอาหารให้หมูครับให้ครับ
ให้หมูหรือเอาไปเลี้ยงนกไปอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ
ครับผมเราจะมีกลุ่มเครือข่ายในชุมชนของเราอยู่เป็นกลุ่มผู้เลี้ยงสุกรอยู่ครับ
ครับ
แล้วก็ขายรำขายปลายข้าวให้กลุ่มผู้เลี้ยงสุกร
ครับเวลาเราระดมข้าวมาสีเนี่ยเราประกาศผ่านทางไหนครับถึงจะได้ข้าวมาสีกันเยอะๆเนี่ยครับ
ส่วนมากเราจะประกาศทางชุมชนทางหอกระจายข่าวให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านประกาศให้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ไปติดโปสเตอร์ตามหมู่บ้านด้วย
ครับ
แล้วตอนนี้
โอ้มีติดโปสเตอร์ตามหมู่บ้านต่างๆด้วย
ครับ ช่วงที่เรารณรงค์เราต้องติดโปสเตอร์นะครับ
ได้ผลไหมครับโปสเตอร์
ก็ พอสมควรครับได้ผลพอสมควร
แล้วเราโฆษณาว่ายังไง
โฆษณาว่าข้าวคุณภาพดีแล้วก็เงินก็คุณภาพสูง เหตุผลที่ข้าวคุณภาพดีเงินคุณภาพสูงถ้าสมมุติว่า
<laughs>
เรามีการวัดเกรดมีคณะกรรมการวัดข้าวนะครับวัดตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะรับซื้อถ้าข้าวเปอร์เซ็นต์ข้าวคุณดีเนี่ยเรา
ครับ ครับ
จะซื้อให้สูงกว่าราคาท้องตลาด
แล้วซื้อสูงกว่าราคาตลาดจริงๆเลย
ซื้อสูงกว่าราคาท้องตลาดจริงๆเลยครับ
อ๋อมีการออมทรัพย์กันไหมครับ
มีครับ
ครับ
คือทางกลุ่มเกษตรกรนาทองนี่ที่เป็นสมาชิกก็ออมอยู่ในกลุ่มก็มี
ครับ
แล้วทีนี้หลังจากนั้นที่กลุ่มเกษตรกร นาทองแล้วเราก็จะมีกลุ่มกิจกรรม
ครับ
กลุ่มกิจกรรมนี่ก็เกิดจากสมาชิกกลุ่มเกษตรกรทำนาทอง
ครับ
ก็จะไปทำนี่อย่างกลุ่ม จักสาน กลุ่มถุงเท้ากลุ่มทอผ้า
กลุ่มจักสานก็ทำกระติบสวยๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ
แต่ละกลุ่มนี่ไปทำกิจกรรมอย่างนี้ก็ไปออมกันอีกเหมือนอีกต่อหนึ่ง
กลุ่มทอผ้า
อ๋อ
นอกจากออมในกลุ่มแล้วสมาชิกกลุ่มออมแล้ว
ครับ
แล้วก็ ที่เป็นกลุ่มกิจกรรมที่แบ่งย่อยออกไป
แต่ละกิจกรรมก็มีการออมกันใน
ทาง ก็ไปออมกันอีกครับออมกันอีก
อ๋อ
ฉะนั้นก็เลยเกิดหลายออม
แล้วตกลงมีกี่ออมเนี่ยในหมู่บ้านนี้
ในหมู่บ้าน โอ้มีออม
<laughs>
อ๋อนี่มีแต่คนรวยๆทั้งนั้นข้างหลังผมนี่ใช่ไหม
ครับ
กลุ่มแม่บ้านออมทรัพย์กลุ่ม
ครับ
โคกระบือออมทรัพย์กลุ่มปลูกดอกไม้ฝรั่งก็ออมหมดกลุ่ม
ครับ
เกษตรกรทำนาก็ออมกลุ่ม แม้แต่กลุ่มขนมจีนนี่ยังออมอีกก็เลยว่าผมก็เลยบอกว่าการออมนี่มีออมกันหมด
ครับ
เรามีกลุ่มเครือข่ายอยู่ทั้งหมด9กลุ่มแต่ทั้ง9กลุ่มนี้ออมหมด
ครับ วันนี้มีคนมา ประชุมอยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะผมอยากจะถามแต่ละท่านนะครับว่าใครได้ร่วมกิจกรรมอะไรแล้วก็รู้สึกยังไงกับกิจกรรมอันนั้นบ้างเริ่มจากคุณพี่เลยดีไหมครับ
ก็เป็นตัวประสานเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มทอผ้า
อืมครับ
กลุ่มทอผ้าของสตรีของแม่บ้านบ้านนี้ โดย
ครับ
จะทอผ้าไหมบ้าง ผ้าฝ้ายบ้างนะคะ
เนี่ยนะครับ
โดย ได้รับการค่ะ
สวยๆแบบนี้นะครับอ๋อเสื้อที่ใส่อยู่ก็ทอใช้เองใช่ไหมครับ
ทอใช้เองเลยค่ะ
อืมครับ
ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเอง สาวเอง มัดหมี่เอง ทอเอง โดยชาวบ้านเราทำกันเอง
ครับ
แต่เราจะไปจ้างเขาตัดให้
พอเรามีภูมิปัญญาอยู่แล้วแต่เก่าอยู่แล้ว
สวยๆแค่นั้นแหละค่ะ คือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาทำกันอยู่แล้ว แล้วก็พอดีได้รับเงินสนับสนุนมาเราก็มาฝึกอบรมโดย
ครับ
ให้พวกแม่บ้านนี่ ให้รู้จักกรรมวิธีในการ มัดหมี่ในการย้อม ในลวดลายให้สีสันมันสวยขึ้น
ครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นไหมครับจากการทำ
ค่ะรายได้เพิ่มขึ้น
พวกผ้า อย่างนี้นี่ขายผืนละเท่าไหร่ครับเป็นไหมใช่ไหมครับ
เป็นไหมแท้ๆเลยค่ะ
ครับอย่างนี้ขายผืนเท่าไหร่ครับ
อย่างนี้ขายผืนหนึ่งประมาณ 1,000 บาทค่ะ
1,000 บาทก็ราคาดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่า ชาวบ้านเรา ไม่ได้อยู่ว่างงานได้ทำงานเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ครับ
รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ
ครับ ครับเป็นยังไงครับกลุ่มขนมจีนทำไมทำขนมจีนต้องเป็นกลุ่ม
เพราะว่า ทางจังหวัดเพิ่น อยากให้ตั้งเป็นกลุ่มแหมจ้า
ครับ
คือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ได้รับเงินงบประมาณจาก เกษตรจังหวัดมา 100,000 บาท เพื่อมาให้ทำขนมจีน
อืม แล้วทำแล้วงอกเงยขึ้นไหมครับ
งอกอยู่จ้า
ครับ ขายดีไหมขนมจีนที่นี่
ขายได้อยู่จ้า เพราะว่ากำลังสิเริ่มใหม่แหมจ้า
อืมวันวันหนึ่งนี่ขายได้กี่ตังค์ครับ
ได้ แป้งสองหัวก็ได้ประมาณ600กว่าบาทจ้า
โอ้วันละ600กว่าบาทสบายๆ
จ้า
มีสมาชิกในกลุ่มมากน้อยแค่ไหนครับ
32 คนจ้า
32คนได้วันละ600กว่าบาทไม่เลวนะ
จ้า
รวยเหมือนกันเนาะ
จ้า
<laughs>
ถุงเท้าเราก็ ไปรับเขามาแล้วจ้ะแล้วก็เราก็มาแปรรูป
อืมครับ
ค่ะแล้วก็ใส่อบแล้วก็ฉีดน้ำหอมให้มัน ปรุงแต่งให้มันเป็นสีงามๆจ้ะ
โอ้ถุงเท้าเนี่ยหอมเลยนะผมดมได้ไหมเนี่ย
จ้า <laughs> ได้ค่ะ
<laughs> อันนี้ยังไม่ใช้แน่นะ
ค่ะ เราไปโพงออกมาแล้วก็มาเฮ็ดเปได้จ้ะ
อ๋อ
จ้ะแปรรูปเป็นเปเป็นนอนได้จ้ะ
มีผลพลอยได้เป็นเปลด้วยอ๋อนอนได้ด้วย
จ้ะ ขายถูกด้วยจ้ะ20 บาท
อ๋อเปลอะไร20 บาทอันนี้เปลเด็กใช่ไหมครับ
จ้ะ ผู้ใหญ่ก็นอนได้จ้ะ
แค่นี้เป็นเปลผู้ใหญ่ได้ด้วย
จ้ะ ยืดได้จ้ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะมันคงยืดได้เยอะใช่ไหมครับ
จ้ะ
ยืดได้ 2-3 เมตรนะครับทีแรกผมนึกว่าเปลเด็กอ่อน
จ้ะ คุ้ม
<laughs> ขายได้ดีไหมครับ
ก็ขายดีจ้ะ
เดือนหนึ่งนี่
หน้าหนาวนี่ส่งทำไม่ทัน
ครับ หน้าหนาวนี่ทำไม่ทันเลยโอ้โห
จ้ะ มันจะขายดีประมาณ3 เดือน4 เดือนนี่แหละ
คิดว่ากลุ่มเกษตรกรนาทองทำนานาทองเนี่ยนะครับทำมาถึงตรงนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2517 นะครับจนถึงทุกวันนี้คิดว่าชุมชนแห่งนี้เนี่ยเป็นชุมชนที่แข็งแกร่งได้หรือยังครับ
ครับคือผมคิดว่าชุมชนตรงนี้แข็งแกร่งครับ
ครับ
แต่ทีนี้มันก็มีบางอย่างมีกลไกมีระบบอะไร ยังควบคุมชุมชนอยู่
ครับ
ครับ
คิดว่าอะไรเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ชุมชนที่นี่เป็นชุมชนคนแกร่งครับ
คือ เกิดจาก มีส่วนร่วมมี การร่วมกันคิดแล้วก็การรวมกลุ่มมีความรักความ เอื้ออาทรต่อกันในชุมชน
ครับ พี่จำลองเห็นด้วยกับคุณลุงหรือเปล่าว่าชุมชนที่นี่ ทำไมถึงเป็นชุมชนที่เข้มแข็งครับ
ครับเห็นด้วยครับ เพราะว่าอย่างน้อยชุมชนเราก็มีน้ำใจไมตรีต่อกันเอื้ออาทรต่อกันอย่างน้อยการ แบ่งปันหุ้นเราก็ยังกันเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นให้กับผู้ด้อยโอกาสให้กับผู้ที่สังคมยังช่วยตัวเองไม่ได้ในสังคมอยู่นะครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับรายการชุมชนคนแกร่งวันนี้ได้พาท่านผู้ชมมาสนทนากับเกษตรกร บ้านนาทองนะครับ ที่นี่เขารวมตัวกันอย่างเข้มแข็งนะครับในช่วงหน้าเราไปพบกับหน้าต่างชุมชนกันครับ
ป้าป้า นั่นปลาอะไรนะ
ปลาเปาะค่ะ
ปลาอะไรนะ ปลาเผาะเหรอ
ใช่ค่ะมันสร้างความเจริญให้ชาวบ้านมีถนนหนทางค่ะ
ปลาเนี่ยนะสร้างถนนมันจะสร้างได้อย่างไรล่ะครับ
พอมีปลาเยอะๆก็รัฐบาลก็ช่วยความเจริญสร้างความเจริญถนนหนทางมาให้ชาวบ้านของกุดหวายค่ะ
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง น่าสนใจไหมล่ะครับท่านผู้ชม ปลาเผาะสร้างถนนให้ชาวบ้าน อย่างนี้เขาเรียกว่าใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ อยากรู้มากกว่านี้แล้วสิครับ แต่เสียดายวันนี้เวลาไม่พอ อาทิตย์หน้าเราจะไปชมกันในรายการ ชุมชนคนแกร่ง 5:35 น.อังคารหน้านะครับ
สร้างความเข้มแข็งของสังคมจากฐานราก ด้วยพลังองค์กรชุมชนและประชาสังคม โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน
WATCHDOG บอกข่าวเฝ้าระวัง ฟังประชาชน